ว่าเขาเรียกอาจารย์อ๊อดหรือพระครูอ๊อด
อ๋อพระครูอ๊อดเนาะค่ะอ๋อพระครูอ๊อดเด้อค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสที่นี่แหละ
เจ้าอาวาสค่ะ
เอาให้เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยตำบลพังโคนม่วงไข่
เป็น เจ้าคณะตำบล
พังโคนม่วงไข่ พังโคนม่วงไข่
พังโคนม่วงไข่นะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ขอ ความเมตตาจากพระครูเรื่องสมุนไพร
โอ
กับการรักษา
้ย
และก็บำบัดด้วยสมุนไพรหรือเปล่าคะ
ที่จริงมันมีอยู่แล้วนะ มันมีใน YouTube ที่เขาสัมภาษณ์คนป่วยไว้
<laughs> ก็ มันก็คนละช่องค่ะคนละช่อง
เพราะว่าของเรานี่มัน
อันนี้มาเยี่ยมหลวงปู่มาเยี่ยมพระครู
ของเรานี่ส่วนมากมันก็ของเรามันหน้าที่ของเราก็คือ
คนละช่องเนาะ
ให้เขารักษาใจ
อ๋อค่ะ
คือทางโลกทางกายก็ให้หยุดยา
รัก อ่า
ก็มีหมอสมุนไพรมี กินสมุนไพร
ค่ะ
รักษาบำบัดด้วยสมุนไพร
ค่ะ
ตามภูมิปัญญาของโบราณของเรานั่นแหละ เพราะว่า อย่างคิดดูสมัยแต่ก่อนเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายก็ยังไม่ค่อยมีโรงพยาบาลไม่ค่อยมีอะไร เราก็ยังกินยา ต้มยาหม้อยาฝนยาอะไรนะ แต่ก่อนโรงพยาบาลนี้ศิริราชนี่เขาก็ยังเป็นโรงพยาบาลสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทยเลยแต่ก่อน
ค่ะ
คือสมุนไพรมันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ร่างกายเราก็เป็นธรรมชาติเอาธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ไม่เอาเคมีเข้าไปไม่ได้เอาสารเคมีเข้าไปในร่างกาย มาก ก็มีผู้ป่วยเขามาขอ อยู่ขอรักษาขอให้ ดูแลกันเนี่ยนะ ก็ให้มาอยู่แบบ เป็นการปฏิบัติธรรมซะ
อ๋อค่ะ ส่วนมากจะป่วยเป็นอะไรมาบ้างคะ
มันก็มีหลายโรคนะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งก็จะมีโรคไต
อ๋อค่ะ
โรคไตก็มะเร็งส่วนหนึ่ง
ค่ะ
พวก เบาหวานความดันพวกอะไรเนี่ยมันก็ของธรรมดาเนี่ยมันทั่วไป
อ๋อค่ะ
แต่โรคที่หนักๆคือเน้นๆคือโรคไตกับโรคมะเร็ง
มาพักรักษาอยู่ที่วัดเลยเหรอคะ
มาพักรักษาที่วัดคือว่าไม่ได้วัดมารักษาหรอกมาปฏิบัติธรรมมาหรอปฏิบัติคือยาพวกหยูกยาพวกอะไรก็
ค่ะ
ทางวัดทางพระทางอะไรเพิ่นก็ต้มกินต้มฉันอยู่แล้วนั่นเอง
ค่ะ
คือญาติโยมมาอยู่มาขอปฏิบัติธรรมมาขอกินด้วยอย่างนี้
อ๋อค่ะ
เราไม่ใช่โรงพยาบาลเราไม่ใช่โรงพยาบาลแต่เพราะว่าเป็นการ
ค่ะ
รักษาเหมือนโรงพยาบาลเขาไม่ได้
อ๋อค่ะ
มันไม่
ไม่เรียกว่ารักษาเนาะ ค่ะมันจะผิดระเบียบเนาะ
การบำบัดฟื้นฟู
ค่ะค่ะ
ดูแลกันไปเฉยๆนี่แหละ
ค่ะ
ถ้าไปรักษาแล้วมันผิด
ค่ะส่วนใหญ่จะเน้นให้ปฏิบัติธรรมรักษาใจ
กฎหมายผิดนั่น รักษาใจแล้วก็
คุมอาหารเหรอคะ
ถ้าโรคไตมันสำคัญกับการคุมอาหารส่วนมากทุกโรคนะ
ค่ะ
มันจะมีอาหารนี่ที่มันแสลง
อ๋อค่ะ
โบราณของเรายังมีเลยคลำก็เรียกคลำใช่ไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
คลำ กินตัวนี้ไม่ได้กินตัวนี้ไม่ได้ก็เหมือนโรคเกาต์โรคอะไรเนี่ยก็ยังกินเลย ได้เป็นบางอย่างบางอย่างกินเข้าไปแล้วก็ขึ้นเลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดกระดูกปวดนั่น
ค่ะ
โรคไตเนี่ยมันส่วนมาก เคยถามหมอคือมีสาธารณสุขมีนั่นมีนี่เขาก็มาดูแลมาช่วยมานั่นอยู่หรอก
ค่ะ
เพราะว่ามันยากนะอาจารย์มัน1 ใน 100นี่เขารักษาไม่ได้นะทางแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอาจารย์ทำได้ก็สุดยอด
อืมค่ะ
แต่ก็ ที่เคยทำมามันก็ ส่วนมากขึ้นอยู่กับคนป่วยด้วย
ค่ะ
หนึ่ง มีศรัทธาไหมมีความเชื่อไหม เราต้องบวกตัวนี้ก่อน มีศรัทธาความเชื่อและ ปฏิบัติตามคำแนะนำไหมนี่ตัวนี้ก็สำคัญมากเลย
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องเอง อาหารการกินเนี่ย คืออย่างโรคไตเนี่ยมันนั่นไตมันทำงานไม่ได้แล้วนี่ ส่วนมากเราจะไม่ให้กินข้าว อย่างข้าวโพดแทนและพวกอาหารปั่น พวกผลไม้บางสิ่งบางอย่างที่มันได้ พวกข้าวนี่งดเลย
อืม
พวกข้าวน้ำตาลพวกผงชูรสพวกอะไรพวกน้ำปูน้ำปลานี่ไม่ได้เลย
ค่ะ
ยังเก่งแค่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแค่นั้น
อืมค่ะ
ไม่กินอาหารแบบธรรมชาติเลย แล้วก็บวกกับการ มีอาบน้ำร้อนอาบน้ำยา ถ้ามีอาการบวมคุณก็ต้อง ย่างไฟ
ค่ะ
เหมือนแม่ลูกอ่อนนี่แหละ ย่างไฟแล้วก็ประคบให้มันยุบ
ค่ะ ค่ะ
อาการที่พวกบวม แล้วก็มีกินยาทั้งยาต้ม แล้วก็ยา เรียกว่ายาหมักยา ที่เราบ่มไว้
ค่ะ ส่วนใหญ่พระครูจะทำเองเหรอคะ
ไม่มีลูกศิษย์
มีลูกศิษย์ช่วยเหรอคะ
คนหนึ่งเป็นคุณครูเขาเป็นคนเป็นหมอยาเป็นคนปรุง
อ๋อค่ะ
คนนั่น คือเราไม่ได้ จำหน่าย บางคนเนี่ย เท่าไหร่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อค่ะ
สมมติเราทำกินเรานั่นอยู่แล้วก็มีคนป่วยเขามาขอ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ขายยาถ้าเป็นขายยามันผิดนะเนี่ย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผิดกฎหมายผิดนะเนี่ย
<laughs>
เป็นพระยิ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ยิ่งต้องระวัง
ค่ะ
ถ้าเขาเอาผิดเรานี่อยู่เฉยๆนี่เดือดร้อนเลยหลัง
อ๋อค่ะ
เคยมีการพูดคุยกันอยู่หรอกกับหน่วยงานราชการต่างๆพระอาจารย์ไม่ได้ขายไม่มันก็ไม่ผิดหรอกไม่ได้
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ทำของเรากินของเรานั่นของเราเขามาอยู่มาขอกินมาขอปฏิบัติธรรมด้วยกัน
อ๋อค่ะ
ก็ถือเป็นลักษณะแบบนั้นก็ให้ เซ็นใบรับรองไว้
อ๋อค่ะ
เซ็นใบรับรองก่อน
ถ้าสมมุติว่า มีผู้ป่วยอยากมาปฏิบัติธรรมเพื่อบำบัดด้วย รับไหมคะ
ถ้าโควิดมันซาซามันก็เริ่มมีมาอยู่
แต่ตอนนี้ยังไม่รับใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็มียังเหลือคนหนึ่ง
ค่ะ
มาจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เป็นข้าราชการเกษียณ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็ไตวายระยะสุดท้าย เดี๋ยวนี้ก็ไปตรวจก็ปกติละ ก็จะกลับละ
อ๋อค่ะ
กลับวันที่11เนี่ย คือก่อนจะกลับเนี่ยก็ไปตรวจที่คลินิก
ค่ะ
ว่าอาการไตเป็นยังไงยังไงเขาบอกว่าดีเป็นปกติแล้วก็โอเคกลับได้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับวินัยของคนป่วยด้วย
ค่ะ
คือถ้าเขาเชื่อเราเชื่อกินอาหารยังไงนั่นยังไงทำยังไงเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าปฏิบัติอย่างนี้ได้มีชัยไปเกินครึ่งแล้ว
อืม
แล้วบวกกับพวกจุกยาของเราเข้าไป
ค่ะ
มันเข้าไป มันก็เป็นไปได้เป็นไปได้
มะเร็งผิวหนังเนี่ย
มะเร็งพวกมะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรก็เคยรักษาหาย
เหรอคะ
ก็มีอยู่ เป็นในผอ.โรงเรียนในสัมปสาวุธบ่ คุณเอลืมชื่อละ ก็เป็นมะเร็งเต้านมอยู่ละ
ค่ะ
แล้วก็ไป เอายาพวกเราเนี่ยไปกินแล้วมันก็หาย ทุกวันนี้แกยังศรัทธาแกยัง
ค่ะ
ส่งนั่นส่งนี่มาถวายพระพุทธรูปบางทีถ้าโรงเรียนไหนอยากจะได้พระพุทธรูปใหญ่เขาก็
อ๋อค่ะ
จัดมาให้
ค่ะ
แล้วก็ส่งไอ้ รูปหล่อหลวงพ่อหมอชีวก
อ๋อ
องค์ใหญ่ เอาไว้ในโรงยาเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังติดต่ออยู่บางทีเขายังกินอยู่ยา คือยานี้มันยามันไม่ใช่ว่าเฉพาะโรคอย่างนี้ มันจะ เป็นยาคล้ายๆว่าปรับสมดุลธาตุไป
อ๋อค่ะ
คือมันได้ เกือบทุกโรคเกือบทุกโรคเกือบทุกโรค
ค่ะ
มันจะค่อยดีขึ้นของมันเองมันต้องใช้เวลา
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกโรคเลือด นี่จะง่าย
โรคเลือดเหรอคะ
โรคเลือดเกี่ยวกับเลือดพวกเม็ดเลือด ขาวพวกเลือดจางพวกนี้
อ๋อค่ะ
พวกภูมิแพ้นี่ได้หมดล่ะ
เหรอคะ ไม่รักษาต่อมลูกหมากโตเหรอคะ
หมากโตก็เคย
เหรอคะแบบเยี่ยวไม่ออกเลยนี่เคยรักษาไหมคะ
มันมีเคสหนึ่งก็เป็นพระนี่แหละเป็นระดับเจ้าคุณ ท่านก็ คือหมอจาก ที่จังหวัดก็ส่งไปศิริราชก็บอกผ่าอย่างเดียวผ่าอย่างเดียว ท่านก็กลับมาก็
ค่ะ
ได้พระอาจารย์ลองกินยา ตัวนี้ดูของพวกผมดู ท่านก็กิน ท่านก็ฉันเสร็จก็ฉันไปเรื่อยๆสักนั่นก็ถึงเวลาท่านก็ไปตรวจอีกเขาก็บอกเอ้า ไม่จำเป็นต้องผ่าแล้วเขาบอก อันนี้มันก็
อืม
ส่วนหนึ่ง
เยี่ยวเองได้ไหมคะ
ท่านก็กินไปเรื่อยๆมันก็เหลือน้อยลงน้อยลง
ค่ะ แล้วท่านเยี่ยวได้ปกติไหมคะ
มันก็ปกตินะ
อ๋อค่ะ
มันขึ้นอยู่กับวินัย แต่ละช่วงแต่ละช่วงด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือกินยาต่อเนื่องไหม
ค่ะ
บางทีดีมาสักพักนึงก็ทิ้งยาอย่างนี้มันก็มี
อ๋อค่ะ
มันก็ไม่ต่อเนื่องคือไม่ให้มันหายขาดนะ
ค่ะ
คือมัน ถ้าไม่ให้เราพูดเองมันก็ไม่สมควรหรอก มันต้องให้คนที่เขา มารักษา
อืม
เคยมาอยู่ที่เขาหายที่เขานั่นมันต้องสัมภาษณ์อะไรแบบนั้นมันถึงจะ
ค่ะ
ควร
ค่ะ
ถ้าพระพูดเองนี่ไม่ค่อยหรอก
อ๋อค่ะ
เป็นการโฆษณาชวนเชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ไม่
อ๋อค่ะ
เราไม่ได้ ขายอยู่ขายยาไม่ได้นะ แต่มันสมัยโบราณมันก็มีสมัยพุทธกาลก็มี
ค่ะ
โรง ยาโรงอะไรสำหรับพระมีโรงอบโรงนวดนะโรงเอก
ค่ะ
นั่นแต่ก่อน
ค่ะ
สมัยพุทธกาล เนาะแม่นบอกมีอยู่เนาะแต่ก่อนมีโรงยาโรงนั่นสมัยแต่ก่อนสมัยพุทธกาลสมัยนั้นก็มีอยู่ในธรรมวินัยก็มีอยู่
อ๋อค่ะ
หมอชีวก หมอชีวกรักษาพระพุทธเจ้า
ก็ของพ่อหมอชีวกก็ หมอยาประจำตัวพระพุทธเจ้าเด้ พ่อหมอชีวกกัน
อืม
นี่เมื่อก่อนจะเรียกเป็นโรงอบสมุนไพร
ค่ะ
และยาต้มยากินยาอาบ
ค่ะกราบขอบพระคุณพระครู
ออดหลวงพ่อรอดอาจารย์ออด
พระ หลวง พระอาจารย์อ๊อดเนาะ ก็ตำแหน่งก็เป็นพระครูเนาะค่ะ พระอาจารย์อ๊อดกราบขอบพระคุณในความเมตตาเจ้าค่ะให้ความรู้เรื่องสมุนไพรเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุสาธุ
สมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะ วัด ป่าสามัคคีชนบท อำเภอพังโคน
อันนี้ อาจารย์เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเป็นแบบความจำแบบสั้นๆคิดหยังยาก
ค่ะสุดท้ายก็ขอจบคลิปไว้ที่
เอาคิด เพิ่นโอ้ ย
อันนี้จะเป็นเตาย่าง
แต่ว่าเฮ็ดได้ตัดผ่าตัดหยังหรือว่าแคบพับนี่
แล้วก็ลูกประกบเด้อค่ะ
แต่ว่ามันต้องใช้เวลา
ท่านใดสนใจก็ตามมาเด้อค่ะวัดป่าชนบท
ผมอยากฝึกออกแบบ 1 บวก 1 1 บวก 2
อำเภอพังโคนจังหวัด
ลบแล้วก็ลบอะไร
สกลนครเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ก็จะ